ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆที่เก่าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับแตกสายลูกราศีเขาครับพี่น้องครับหลังเลิกงานครับมาพอกันอยู่หม่องนี้หม่องเก่าครับ ที่เดิมครับ ที่เก่าครับพี่น้อง เสียบแง่ครับพี่น้อง
เราไลฟ์มาว่า
ครับ เหยื่อปลาไหลคือเก่าแล้วครับมื้อนี้หมานบ่หมานติดตามครับมื้อนี้เมื่อวาน เสียบแง่แล้วล่องยางกลับมาเบิ่ง ถึก3ตัวครับพี่น้อง
มันเบิดแล้วล่ะครับผมว่า ใส่แต่ของเก่า
มื้อนี้ใส่หม่องเก่าครับแง่กับสูตรเก่าเลยครับติดตามครับหมานบ่หมานครับมื้อนี้พี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้ มา ยามเบ็ดขวดครับแตกสายลูกราศีคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับหมานบ่หมานติดตามครับผม
ฟังแต่ว่าเหมือนเดิม <laughs> วันนี้มันเสาร์เนี่ยวันจันทร์ แม่นบ่ครับแม่นวันจันทร์บ่
แม่นครับมื้อนี้มุมเก่าแล้วครับสาเก่า
สาประมูลไหนครับสาหน่วย
ครับ บรรยากาศเก่าๆครับพี่น้องครับยังบ่ได้หมดหรอกครับเอียนพอได้กินอยู่ครับ ติดตามติดตามครับผม บรรยากาศดีคักหลายครับนี่ครับพี่น้องเช้าๆ
มันประมาณเบิดแล้วล่ะ
อืม
เบิดแล้วล่ะ
กินอยู่หมดแล้วติ
เออ สิเบิดตัวเลยใส่
บ้า
จักมื้อละนี่ก็ว่า
สิพอเดือนแล้วติ ติดตามติดตามครับหมานบ่หมานพี่น้อง ที่ไหน
เหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมมันนะครับแตกสะว่า
โอ้ยเราเมาเหล้าเพิ่นเลี้ยงบ่ถือเขา ขาดเหล้าขาวบ่เรามักเหล้าขาวบ่
บ่ สังเกตแล้ว
โอ้ตื่นหาไม่เห็น
ยังแพ้ขึ้นดินแห้งเลย
อิหยังล่ะเกียดมันเป็นตำ
โอ้ย
ใส่เอาปลานิดนึง แรงหยุด
ตามต่อตามต่อครับพี่น้อง 3-4หลังเราก็ยังเฝ้าอยู่ครับช่วงนี้ นี่ครับพี่น้องครับเย็น อะไรก็ว่าถือกะเอาบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้องช่วงนี้
ไม่สิได้กินตำบัวแล้วนี่
บัวกำลังบานครับบรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง
โอ้ย เป็นร่างสังหรณ์แบบนี้ฮะ
บัวแดงบัวแดงพี่น้องครับนี่งามๆเลยครับ
ปลาลูกต้มได้หมด
ครับยังไม่ได้เขาจะลังอยู่ครับพี่น้องนี่ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
ว้าว
มันไหนก็บ่เอาละ ยังไง
โอ้โหบัว
ตามต่อตามต่อครับเนี่ยโอ้ดอกบัวงามหลายครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆนี่โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
ยกเพราะว่ามันเก็บปากเลยว่าเรียนก็ได้ นี่ อะไรสุก
เบิ้งพี่น้องครับสิรุ่นมาครับเบิ้งส่งเราเป็นตะคือเลยครับหลังนี้ นี่ครับสังเกตเบิ้งขวดมันครับ
บักลั่นพันปีครับตัวนี้ใส่ขามปี น้ำกับบกมีปลาบักลั่นละบาด
จังบ่บัดจังไหน ดูบ่
เป็นสิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง
โอ้ยมันสีอยู่
ไม่ต้องฉี่ครับพี่น้อง
เอ้าคือมากออยู่พี่
ถือว่า
บัว รุดอีกแล้วพี่
โอ้ย
นี่เบ็ด
รถครับพี่น้องครับ น่าเสียดาย
แม่นบ่ล่ะ
เสียนมาเบ็ดดอกทีเดียว
บัว
มันถือก็บ่เดิน
บัวมันคือบ่สูงมือครับมันถือ
เอาตามต่อตามต่อครับดูบ่อยู่
พยายามกดงาแบบ โอ้นี่ดิเบ็ด ลุด
เสียของอีกแล้ว
บ่แม่นเสียของครับ อันนี้ของเสีย เป็นหยังคือบ่ติดปาก ใส่หู นี่มันก่ออยู่
อยู่น้ำบุญนี่ละ
บ่เด้หูมันต้องอยู่ทางพี่ ละมันถือแล้วมันสิลากมาพี่
เอาแก่มือแก่มือ
นี่ละ
เอาปลาไหลบ่ได้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้องครับนี่ครับเช้าๆครับ
มือแรง
บรรยากาศดีหลายครับ
บ่ได้ก็บ่เอามันไปมัน โอ้ยเจ็ดหน่อย
ได้สำได้เอาสมันแล้วครับพี่น้องครับ บ่ได้ก็บ่ได้กินคือว่าล่ะครับผม
ผู้ใดพาว่าได้สำเร็จสมัย
<coughs> แกเดียครับ แกเดียเบิกฟ้า เอาพี่น้องครับอยู่บ่อยู่อีกครับนี่ มีจักแต้มบ่ครับมื้อนี้ เป็นยังก่อนเร็วๆ
ถ้ามันหลุด
<laughs> โอ
โอ้ย้
เป็นแน่นอนครับมื้อนี้
หูมันยังงามไหม หูมันลงไปนะ ผ่านเพราะว่าเบ็ดดวงใหญ่เลย กระสังกระเอียนหน่อย แกมือ แรงครับ โอ้ยมันพันแบบนี้
เอาครับพี่น้องครับตามตัวครับเอามีจักแต้มบ่ครับมื้อนี้
หลังแรกหลังแรกแต้มแรก
หลังแรกหลังแรกแหกมันครับ แตกสะแตกสะตัวใหญ่บ่
โอ้ย โอ้ บ่ หลังนี้ละทีเท่าหวังไว้ว่าตัวใหญ่ๆ แต่ถือตัวหน่อยครับ
เอา
ถือลูกมันครับ
ตัวมันนะครับพี่น้องครับนี่ครับ แต้มแรกแต้มแรกครับนี่ครับโอ้ย
กินหมดอย่างเลย
สดๆเลยครับนี่ครับ มันก็
จำได้ครับ
ถือว่าหมากง่ายบ่ ไม่จะวางเลย
ก็เบ็ดใหญ่ครับต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่ต้อง
เบอร์15ซ้ำเป้าบ่
เบอร์15เบอร์15ห้องเบิด
นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ สดๆครับนี่ครับ กับบรรยากาศเช้าๆ
หลังแบบ อันนี้ที่หลังนี่
หลังความหวังครับพี่น้อง เอารุ่นต้อยหลังครับ
บ่ที่ดอกหลังมันหลุด
โอ้หลังไกลกันก็บ่ติดครับเอาถือว่าหมานครับแต้มแรกพี่น้อง
บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ห้างนะครับ
นี่ครับโชว์ บรรยากาศให้เบิ่งพร้อมครับนี่ครับ
พวกผมนี่ใส่ทีนะครับเพราะว่าบุ้ยหมองใส่นะครับ
<laughs> ถือว่ามันถือว่ามันเอาพี่น้อง
แบบไรครับ
ตามต่อครับพี่น้องครับก็ยังได้แต้มเดียวคือเก่าอยู่ครับมื้อนี้ครับโอ้ยสิได้อีกตัวบ่ครับเนาะเติมกัน แตกสายออกราศีก็ ยังยามต่อครับ
เนี่ยเหรอคือเขาแปลงสิ
เรื่อยๆครับ ดูบ่พี่ มีถังออกก่อนบ่
เออ ยังพืชเลย
เหี่ยวเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
บ่เบ็ดมันใหญ่
วิเคราะห์แล้วเห็นบ่
แม่นเอา นั่นมานะพี่มันหลอน ล่างนี่บ่ แล้วที่ประคอบ่วัน
บ่ขอหบ
โอ้ยปลาดุกปลาดุก โอ้ยเอียน
ชื่อบ่ เอาละพี่น้องครับ นี่มันบ่ครับ
อู้บักใหญ่เลย
บ่
ปลาไหลใหญ่
ตายไป
ตาย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเอา
ได้
โอ้ จัดให้แล้วครับพี่น้องครับของง่ายครับวันนี้เอา
ว่าแล้วผมมันเป็นลางสังหรณ์แปลกๆว่าสิได้บ่คือหมู่
โอ้ ของง่ายเลยครับพี่น้องครับไม่ ดีจัดแล้วครับวันนี้ นี่แหละครับรอเลยครับวันนี้ครับตัวเดียวพอเลยครับนี่ของใหญ่
ใหญ่กว่าตัวมื้อนั่น แม่นบ่วะคือก่อนน่ะ
โอ้พี่น้องครับนี่ครับเบิ้ง
ไปบีกของแท้ นี่ลังที่ประคองครับ
อ๋อพี่น้องครับยกโซ่เนี่ยไป ถือว่าเป็นไงครับมื้อนี้ จะ
มันก็ถือว่า ใส่มาหลายมือครับมีตัวนี้แหละครับใหญ่ มาที่หนึ่งครับนี่ ที่ได้มานะครับ แต่มันตายครับ
โอ้พี่น้องครับนี่ครับถือว่ามันครับมันเนี่ยครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับ บักรุ่น ใหญ่สุดที่นอนบ่เบอร์หนึ่งเลยนี่
บ่มันมีใหญ่กว่านี้
บ่แต่เฮาใส่มานี่ไหม
แม่นตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
อยู่สาหม่องนี้ครับ
เบอร์สองก็อยู่ เป็นอยู่แถวนี้ตัวแม่นบ่
แม่นอยู่ใกล้ๆกัน
ตัวแรก
เอาก็ถือว่ามันครับพี่น้องครับนะครับสุดยอดเลยครับโอ้เบ็ดขวดครับนี่ เฮ็ดอีกแล้วครับบัดนี้ครับแตกไส้ลูกราศีครับบัดนี้มันครับ
หัว มันแก็บมันซ้ำขวดครับ โอ้ดี
โอ้สุดยอดครับแต้มที่สองพี่น้องครับพ่อเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวเลย
หลังนี้เดี๋ยวติดประคอ หมู่บ้านแม่นบ่
แม่นหลังนี้แหละ
คือมันติดเอียนอีก
บ่ต้องเปลี่ยนหมาเลยหลังนี้ เอารุ่นต่อครับพี่น้องครับ ใกล้สิหมดแล้วครับนะครับใกล้สิ
โอ้ยไม่
ว่ามัน
มันไหนอยู่ มันหาข้อไปเห็นตะเวนเลย
เกี่ยวผักเกี่ยวเนี่ยครับบักงี้นะครับ บ่ผิดหวังครับสำหรับ เสาร์นี้ครับพี่น้อง
ได้ง่ายอยู่
ตามต่อตามต่อครับเหลืออีกบ่หลายหลังครับพี่น้อง อยู่ข้างกันเลยเสียไปจ้ะ เฮ้ย อยู่บ่แต้มสาม เอาละครับพี่น้องครับลุ้นน้ำกันครับหลังสุดท้ายครับนี่ อยู่บ่อยู่ครับ หลุดบ่ หลุดพอนะครับพี่น้องโอ้ยเสียดายพี่น้องบัดนี้ เอาครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่าหมานครับก็ข
ลากไปก่อแหงละมั้ง
อขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้เบี้ยมดวงไงดีเลย
ที่ติดตามครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับ
แรงเจอกันไหม
เดี๋ยวโปรดกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับพี่น้องครับสิบ่พลาดในคลิปเด็ดๆแบบนี้ต่อไปครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม